ความเดือดรอทุกท่านอยู่แล้วนะครับในการชกมวยสากลคู่แรกนะครับในพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัมกำหนดการชกทั้งหมด หก ยกด้วยกันนะครับเอาละครับไปที่มุมน้ำเงินกันก่อนเลยดีกว่าตัวแทนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับหรือว่าดินแดนมังกรสถิติไร้พ่ายครับวันนี้บุกประเทศไทยจะคว้าชัยได้หรือเปล่าขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงิน Introducing first fighting in the blue corner representing China please welcome เซียเจิ้งเว่ย
The Fighter World Boxing
เสือร้ายแดนมังกร อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับชกมา เจ็ด ไฟต์ชนะ หก เสมอ หนึ่ง วันนี้จะมาพ่นไฟใส่นักมวยไทยได้หรือเปล่าเซียเจิ้งเว่ยโอ้โหนี่ครับมีวิทยายุทธไม่รู้จะมีอะไรมาจากวัดเส้าหลินหรือเปล่าแต่ตัวแทนจากประเทศไทยคนนี้ไม่ธรรมดาครับแฟนแฟน The Fighter รู้จักเป็นอย่างดีเพราะเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์ WBA Asia รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์วันนี้อุ่นเครื่องนะครับจะล่ามังกรหรือถูกมังกรพ่นไฟปรบมือต้อนรับดังยุทธพงศ์ ทองดี
The Fighter World Boxing.
เจ้าของเข็มขัดแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของ WBA Asia และ รองอันดับที่ สิบสาม ของ WBA รุ่นแบนตัมเวทครับ ทีมงานเสือซุ่มผู้อยู่เบื้องหลังครับเอาละครับจะเป็นอย่างไร The Red Corner from Thailand ดัง ยุทธพงศ์ ทองดี คู่แรกของรายการวันนี้ครับกำหนดการชกทั้งหมด หก ยกด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ศึกมวยโลกรายการ The Fighter World Boxing นะครับจัดโดย TL Boxing Promotion ครับวันนี้มีผมสุรเดชคุณมรุตคงประดิษฐ์ครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ก็วันนี้คู่แรกของรายการนะครับเป็นดังยุทธพงศ์ ทองดีนะครับ แชมป์ WBA Asia ในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ ขึ้นชกอุ่นเครื่องกับเซียเจ้าเหว่ยนักชกจีนนะครับ ในพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัมกำหนด หก ยกนะครับ ก็ถือว่าเป็น การชกอุ่นเครื่องที่ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของ ดังหรือว่ายุทธพงศ์ ทองดีแน่นอนครับ เพราะว่าเซียเจ้าเหว่ยนี่สถิติการชกของเขานี้ยังไม่เคยแพ้ใคร
ก็ชนะ หก ครั้งนะครับ ไม่เคยแพ้แต่ว่ามีเสมอ หนึ่ง ครั้ง
ครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีสถิติในเรื่องของคิก Boxing นะครับ ชนะมา สิบเก้า ครั้งในการชกทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง วันนี้มาดูกันครับว่าดังยุทธพงศ์ ทองดีจะโชว์ฟอร์มได้แจ่มแจ๋วหรือเปล่าครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเดือนหน้าจะมีคิวป้องกันแชมป์แล้ว
ใช่ครับ ก็ดังหรือว่าชื่อจริงนี่คือยุทธพงศ์ ทองดีนะครับ อดีตนักมวยไทยชื่อดัง แล้วก็อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาตินะครับ ดีกรีนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ เคยคว้าเหรียญทองแดงในศึกศึกเอเชียนเกมเมื่อปี สองพันสิบแปด มาแล้ว แม้แต่ว่าขึ้นปะทะบนเวทีนี้ดูเสียเปรียบรูปร่างอยู่พอสมควรนะครับ
เซียเจิ้งเหว่ยนี่เป็นมวยซ้ายด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ดังอาจจะต้องจับทิศทาง โอ้โห แต่ว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาเลยครับ ดังต่อยค่อนข้างแม่นเลยครับวันนี้ เนื้อตัวดีทีเดียวครับ คุณสุรเดชครับ
ครับ แต่ว่าเสียเปรียบช่วงนะครับ ดังนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ ขณะเซียเจิ้งเหว่ยนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ สั้นกว่า สิบ เซนครับ แต่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเปล่า แหม มี อุ้ย โดนบวกด้วยครับ ต้องระวังครับ จังหวะ นี่ครับ ซ้ายของเซียเจิ้งเหว่ยนี่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่า แหม ขวาของดังไฟนี้ก็ดูจะเน้นเป็นพิเศษเหมือนกัน
วันนี้กำหนด หก ยกนะครับ ดูแล้วดัง โอ้โหเร่งตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
อืม
ก็ต้องโชว์ฟอร์มสวยๆแล้วครับ เพราะว่าในเดือนหน้านี่มีคิวป้องกันกับนักมวยจีนเหมือนกัน
ครับผม ก็นี่เป็นการชิมลางเจอกับนักมวยจีนก่อนครับ แหม ต้องบอกว่ามวยจากจีนยุคหลังนี่ก็เริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาละครับมา
มาช่วงเบรกนะครับ อื้อหือแหม่รอจังหวะสวนดีเลยครับทางด้านของดัง
เอาครับ เดิน หนึ่งสอง แหม่ยกแรกนี่ดังเน้นเลยนะครับ โอ้โห ขวาลูกนี้สวยครับพยายามยิงขวาขึ้นทั้งบนและล่างนะครับ
วันนี้ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยนะครับ ดังในเรื่องของการออกหมัดทั้งความเร็วและก็ความแม่นยำ
อืม ออกได้แน่นมากครับแหม่ปกติตอนสมัยต่อยมวยไทยนี่ก็เป็นมวยจอมบู๊อีกคนหนึ่งครับ แต่ว่าไปได้เบสิกในช่วงที่ต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาพอสมควรครับ ตอนนี้มาต่อยมวยสากลอาชีพก็ดูจะมีส่วนผสมที่ลงตัวครับ ทั้งจังหวะฝีมือแล้วก็ความดุดันอืม
แหมหมัดขวาแน่นๆ โอ้โห ตัดลำตัวเข้าไปครับ
แม่แต่ว่าทาง เซียเจิ้งเหว่ยเองก็ยังเฉยๆนะครับ โดนหนักๆก็ไปหลายหมัดเหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งเหมือนกับกำแพงเมืองจีนเลยครับ เซียเจิ้งเหว่ย
อืมแต่ที่สำคัญเป็นมวยซ้ายครับ ถ้าไม่คุ้นชินนี่ต่อยลำบากครับอ๋อครับ
โอ้โห
มีตบซ้ายขึ้นบนครับ อ้าวครับพยายามใช้ความใหญ่เข้าไล่เข้าเชือกนะครับเซียเจิ้งเหว่ย
วันนี้ถือว่าเป็นบททดสอบอย่างดีของดังเลยครับส่งเซียเจิ้งเหว่ยมาถือว่าเป็นนักมวยที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ต่อยได้ดีครับต่อยได้ดุดันต่อยได้แม่นยำ
ครับ อืม ที่สำคัญนี่ท่าทรหดถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าดังนี่ก็ออกอาวุธหนักไปหลายลูกนะครับแต่ว่าก็ยังเฉยๆอยู่ครับเซียเจิ้งเหว่ยเอาละครับหมดยกแรกครับพักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อรา ใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายขอขอบคุณมาโนแชมพูและครีมนวดประจำ ประคำดีควายนะครับผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยหาซื้อได้ที่ ซี เจ Supermarket ทุกสาขาครับ
เอาครับมาชมต่อยกที่สองแมนเริ่มเน้นมากขึ้นครับเร่งกว่ายกแรกครับสำหรับทางดังครับ ไม่แต่ทางเซียเจิ้งเหว่ยเองก็ชนด้วยนะครับไม่มีกลัวเหมือนกัน
ประเภทมาลุยเลยครับวันนี้เซียเจิ้งเหว่ยครับตามสไตล์ของนักมวยจีนครับ
อืม
แต่ว่าดังโอ้โหอัปเปอร์คัต
อุ้ย เต็มเต็มครับลูกนี้เอาครับมีซึมเหมือนกันครับเซียเจิ้งเหว่ย อืมอัปเปอร์คัตลูกที่สองครับ อืมแหมโอ้ลงจนได้ครับ
โอ้โหไปจนได้
โอ้โหครับอัปเปอร์คัตแล้วตามด้วยฮุกขวาครับ
โอ้โหวันนี้มาดุจริงๆครับสำหรับดังยุทธพงศ์
ครับ
ทองดีครับไม่น่าจะลุกแล้วครับคุณสุรเดชครับ
ครับ เรียบร้อยครับก็แหมเช็คบินไวเกินคาดครับสำหรับทางดัง โอ้โหมาเปิดเกมด้วยจังหวะอัปเปอร์คัตครับโดนเข้าไป สามสี่ หมัดครับทนไม่ไหวครับแล้วก็ปิดเช็คบินด้วยฮุกขวา อืม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งที่สิบเอ็ด ของดังยุทธพงศ์ ทองดีนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะในแบบน็อกเอาท์หกครั้งครับ
ครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับสำหรับดังยุทธพงศ์ ทองดีครับก็โปรแกรมเดือนต่อไปของ TL Boxing Promotion เนี่ยก็จะเป็นดังนะครับป้องกันแชมป์ WBA Asia นะครับติดตามกันได้ แม่ที่เห็นครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับ นี่ครับยกสองเปิดเกมด้วยอัปเปอร์คัตนี่ครับ ลูกนี้ครับฮุกซ้าย นี่ครับอัปเปอร์คัตลูกขวานี่เต็มๆครับแล้วก็แหมทำท่าจะทรุดอยู่แล้ว อัปเปอร์คัตซ้ายไปทีนี้ก็ตบด้วยฮุกซ้ายครับ โอ้โหสอยหมัดสอยดาวครับลูกนี้
ดูแล้วออกมาด้วยความมั่นใจแล้วก็หนักแน่นแรงทุกหมัดเลยนะครับ
ครับ ก็พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับแหมแต่ว่าไฟนี้ดังมาดีจริงๆครับ ก็พ่ายแพ้เป็นครั้งแรกครับในการชกอาชีพของเซียเจิ้งเหว่ย ขณะที่ ดังครับก็ถือว่าไฟนี้โชว์ฟอร์มได้ดีครับ นะครับเดี๋ยวไป ชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับสำหรับดัง
โอ้โห วันนี้นี่ประเดิมศักราชนะครับ ความมันของ The Fighter World Boxing ด้วยการชนะ เค โอ กันเลยทีเดียวนะครับ เดือดตั้งแต่ยกแรกแล้วสุดท้ายครับ มวยคู่แรกของเรา ในเดือนนี้ครับ ผู้ชนะคือมุมแดง The winner by เค โอ goes to ดัง ยุทธพงศ์ ทองดี ใช้เวลาแค่ ห้าสิบสี่ วินาทีของยกที่ สอง นะครับ เอาชนะน็อกเซียเจิ้งเหว่ยจากสหรัฐประชาชนจีนไปได้นะครับ